หน่องธนาร้องไห้กลางวงสื่อทำเอาแฮชแท็กหน่องธนาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยล่ะค่ะ หลังนักแสดงหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริรักษ์ออกมาเปิดใจว่าตัวเองตั้งใจที่จะเตรียมตัวบวชในเดือนหน้า และจะจัดเป็นงานเล็กๆ ไม่ได้เชิญใครมีแต่คนในครอบครัวโดยจุดประสงค์หลักคืออยากบวชให้แม่ เพราะท่านก็อายุเยอะมากแล้วพอแม่รู้แม่ก็ดีใจ ซึ่งนักข่าวก็มีการถามต่ออีกว่า นอนนอนคิดอยู่แล้วอยากบวชงี้หรอ ก่อนจะมีเสียงหัวเราะตามมา ซึ่งช็อตนี้หน่องก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ก่อนจะหันหลังไปสงบสติอารมณ์และร้องไห้ ก่อนจะพูดขึ้นว่าวันนี้จบดีกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ งานนี้จึงทำให้ชาวเน็ตออกมาวิจารณ์นักข่าวท่านนี้สนั่นเอาเป็นว่า จะว่ายังไงไปอ่านกันเลยดีกว่า อะไรคือคำพูดที่ว่านอนนอนคิดอยู่แล้วอยากบวชงี้หรอ แล้วก็หัวเราะอาจรรยาบรรณนักข่าวอยู่ไหนก่อน เขาอยากบวชแทนคุณพ่อแม่อะมันตลกมากหรอทำเอาหน่องร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์เลยอะ เวลาตั้งใจทำอะไรมากๆ แล้วมีคนมาหัวเราะเยาะพูดจาดูถูกความตั้งใจของเรา เป็นใครก็โมโหว่าวะ คนที่บอกแค่นี้เองทำไมต้องร้องไห้ด้วย คือเขาไม่ด่ากลับก็ดีแค่ไหนแล้วเหอะ หน่องธนา คุณหน่องธนาให้สัมภาษณ์กับเรื่องบวชจะให้คุณแม่อยู่นักข่าวท่านหนึ่งที่สัมภาษณ์ ก็พูดขึ้นว่านอนนอนคิดอยู่แล้วเงี้ยหรอ หลังจากนั้นก็ขำคิกคักกันเป็นการถามคำถามที่ไร้มารยาทกับสิ่งที่ผู้ให้สัมภาษณ์ตั้งใจจะทำมากๆ เดี๋ยวนี้ การที่ใครคนหนึ่งจะบวชมันดันกลายเป็นเรื่องโจ๊กหรือ gossip ของคนอื่นไปซะแล้วหรอวะ แทนที่จะพูดอนุโมทนาบุญอะไรก็ว่าไป make fun ไปให้ได้โล่หรอ อย่างน้อยถ้าไม่เคารพศาสนาพุทธ มึงก็ควรเคารพสิทธิมนุษยชนให้ได้ก่อนไหมอีนักข่าว หน่องธนา เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้หน่องด้วยนะคะ เพราะตั้งใจทำดีแล้วส่วนใครจะคิดยังไง ก็สุดแล้วแต่เลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ